องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ อัญเชิญพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ลงบนเหรียญค่ะ ซีเรสนะคะ เป็นเหรียญซีเรสค่ะ ที่ระลึกการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่แปดค่ะ ปีพศสองห้าสองหนึ่ง จำนวนผลิต ห้าแสนเหรียญเท่านั้นค่ะ ห้าแสนเหรียญ ห้า ห้าสตางค์ ก็รับซื้อหนึ่งบาท สิบสตางค์ก็รับซื้อเท่ากันหนึ่งบาท ยี่สิบห้าสตางค์ รับซื้อหนึ่งบาท ห้าสิบสตางค์รับซื้อหนึ่งบาท พอมาถึงหนึ่งบาทอ่ะมาดูกันหนึ่งบาท หนึ่งบาทสองพันห้าร้อย เนี่ยค่ะ หนึ่งบาทสองพันห้าร้อยจำนวนผลิตน้อยมากนะคะเหรียญนี้หนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยจำนวนผลิตเพียงสามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเหรียญเท่านั้นค่ะสามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเหรียญเท่านั้นราคารับซื้อค่ะเหรียญละยี่สิบบาท เหรียญห้าสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยนะคะจำนวนผลิตนะคะสี่ร้อยสามสิบเก้าล้านเหรียญค่ะสี่ร้อยสามสิบเก้า แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเหรียญจำนวนผลิตเยอะนะ เยอะมากนะคะ ก็สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อย ราคารับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทเช่นกันเหรียญนี้เขาก็จะมีสิบสตางค์ทองแดงพศสองพันห้าร้อยค่ะจำนวนผลิตสิบสามล้าน สามแสนหกหมื่นห้าพันเหรียญนะคะสิบสามล้านค่ะเหรียญเหรียญเอ่อ สิบสตางค์ทองแดงนะคะ เหรียญห้าสตางค์พศสองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทสองห้าศูนย์ศูนย์นะคะเขาจะเล็กเท่ากับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปัจจุบันสิบปีรัฐสภาไทยนะคะ จำนวนผลิตหกแสนเหรียญก็ไม่เยอะนะหกแสนเหรียญถือว่าไม่เยอะนะคะคนหกแสนเหรียญ ออกเมื่อปีสองห้าสามห้าขนาดน้ำหนัก น้ำหนักสิบห้ากรัมจำนวนผลิต หกแสนเหรียญวาระต่างๆนะคะแบบนี้ค่ะรับซื้อเหรียญละสิบสามบาท ก็จะมีนะคะเหรียญนี้อ่ะมารู้จักเหรียญทีละเหรียญกันเลยเนาะเหรียญสิบบาทรัชมังคลาภิเษกนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกค่ะ เหรียญราชบัณฑิตนะคะเหรียญสิบบาทนิกเกิลครบรอบหกสิบปีราชบัณฑิตสถานปีพศสองห้าสามเจ็ดค่ะจำนวนผลิตเพียงเจ็ดแสนเหรียญ